ฮะ เขาเพโอปีอะไร ถ้าใหญ่อะไรที่ชาเนี่ย โอ้ยนะชีวิตกูเด็กเล็กนะ คนนั้นไม่ได้ยินนะคนนี้มันอันนี้นะ เออเดี๋ยวคุณแม่จะมาแล้วครับ นี่ห้ามดื้อห้ามดื้อ ห้ามร้องห้ามร้องเดี๋ยวจะได้กลับบ้านเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วไปก็ เดี๋ยวแม่แม่มาแล้วเดี๋ยวแม่แม่จะมาแล้วครับ เดี๋ยวแม่แม่จะมาแล้วครับ เออ อืม เดี๋ยวแม่แม่จะมาแล้วครับ